ร้านพิเชษเภสัชสวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการให้ความรู้เรื่องริดสีดวงทวารนะครับ ริดสีดวงทวารแบ่งออกเป็น2ชนิดคือ ภายในและภายนอก ชนิดภายในจะเกิดเหนือเส้นประสาททวารหนักขึ้นไป ไม่สามารถคลำได้และไม่โผล่ออกมาให้เห็น ถ้าไม่มีอาการแทรกซ้อนจะไม่รู้สึกเจ็บปวด ส่วนชนิดภายนอกจะเกิดบริเวณรอยย่นของทวารหนัก มองเห็นและคลำได้ อาจมีความรู้สึกเจ็บปวดได้ ริดสีดวงทวารชนิดภายในแบ่งออกเป็น4ระดับ ระดับที่ 1 ถ่ายมีเลือดออกแต่ไม่มีติ่งก้อนยื่น ระดับที่ 2 มีติ่งยื่นขณะเบ่งถ่ายอุจจาระ แต่สามารถหดกลับได้เอง ระดับที่ 3 มีติ่งยื่นขณะเบ่งถ่ายอุจจาระ จะกลับเข้าที่เมื่อใช้นิ้วดันกลับ ระดับที่ 4 มีติ่งยื่นออกมาตลอดเวลา ไม่สามารถดันกลับเข้าที่ได้ อาการและอาการแสดง มีเลือดออกเมื่อเบ่งถ่ายอุจจาระ อุจจาระปนเลือดสด เจ็บปวดบริเวณทวารหนัก คันบริเวณปากทวารหนัก มีก้อนหรือติ่งเนื้อยื่นออกมาจากทวารหนัก เกิดลิ่มเลือดอุดตัน สาเหตุและปัจจัยเสี่ยงของการเกิดริดสีดวงทวาร คือ ท้องผูก ท้องเสีย นั่งหรือยืนเป็นเวลานานๆ ภาวะอ้วนหรือน้ำหนักเกิน และตั้งครรภ์ ซึ่งสาเหตุเหล่านี้ทำให้ความดันช่องท้องสูงจนเกิดการบวมของผนังหลอดเลือด การรักษาโดยไม่ใช้ยา ซึ่งสามารถทำได้ในผู้ป่วยทุกระยะ สิ่งที่ควรทำคือ รับประทานอาหารที่มีกากใยสูง ขับถ่าย ให้เป็นเวลา ไม่พยายามเบ่งถ่าย ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง คือ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การรับประทานอาหารรสจัด การยืนหรือนั่งเป็นเวลานาน การแช่ด่างทับทิมก็เป็นการรักษาโดยไม่ใช้ยาอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งด่างทับทิมจะช่วยลดการอักเสบป่งพองได้ การรักษาโดยใช้ยาซึ่งสามารถใช้กับผู้ป่วยในระยะที่ 2 ถึงระยะที่ 4 โดยยาที่ใช้ในการรักษาริดสีดวงจะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มคือ ยาระบาย ยาใช้เฉพาะที่ และยาชนิดรับประทาน กลุ่มแรก ยาระบาย เช่น อาหารเสริมไฟเบอร์ โดยจะช่วยให้อุจจาระนิ่มลง ทำให้ขับถ่ายง่ายขึ้น ซึ่งจะเหมาะกับผู้ป่วยที่เป็นริดสีดวงทวารจากการเบ่งถ่าย กลุ่มที่ 2 ยาใช้เฉพาะที่ ส่วนประกอบสำคัญที่พบคือ ฟลาโวนอยด์เพิ่มความแข็งแรงของหลอดเลือดเช่นไดออสมิน เฮสเพอริดิน รูติน คอร์ติโคสเตียรอยด์ช่วยลดการอักเสบเช่นไฮโดรคอร์ติโซน ยาปฏิชีวนะช่วยป้องกันการติดเชื้อเช่น ฟราไมเซติน ยาชาเฉพาะที่ช่วยบรรเทาอาการปวดเช่นเบนโซเคน ลิโดเคน วาโสคอนสตริกเตอร์ช่วยหดหลอดเลือดเช่น เอฟิดริน โปรเทคแทนหรือแอสตรินเจนช่วยป้องกันอาการปวดเช่นคาลาไมน์ ซิงค์ออกไซด์ ซึ่งจะมีทั้งรูปแบบครีม หรือขี้ผึ้งและรูปแบบยาเหน็บ หน้านี้คือตัวอย่างตัวยา โดยจะแบ่งตามส่วนประกอบที่กล่าวมาข้างต้น กลุ่มสุดท้าย ยาชนิดรับประทาน ส่วนประกอบสำคัญที่พบเพิ่มเติมจากยาใช้เฉพาะที่ คือ วิตามินอ ีมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ วิตามินเค ช่วยหยุดเลือดแต่ไม่นิยม เพราะมีอันตรกิริยากับยาอื่นได้มาก พาราเซตามอลและเอนเซดหรือยาแก้อักเสบชนิดหนึ่งที่ไม่ใช่สเตียรอยด์จะใช้กรณีมีอาการปวดมาก เพชรสังฆาตเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระช่วยลดการอักเสบได้ มาดูภาพตัวอย่างตัวยา ชนิดรับประทานที่มีสารสำคัญต่างๆกันครับ การรักษาวิธีสุดท้ายคือ การรักษาด้วยการผ่าตัด ซึ่งมักจะใช้กับผู้ป่วยริดสีดวงระยะที่ 4 การผ่าตัดจะทำในกรณีที่การรักษาด้วยยาไม่ดีขึ้น มีเลือดออกปริมาณมาก มีอาการปวด มีลิ่มเลือดเกิดขึ้น หรือมีการติดเชื้อ สุดท้ายนี้จะเป็นการสรุปการรักษาในแต่ละระยะนะครับ ระยะที่ 1 รักษาโดยเน้นการปรับพฤติกรรมเป็นหลักเช่น การขับถ่ายโดยไม่เบ่งถ่าย การรับประทานอาหารที่มีกากใยสูงเช่น ผักผลไม้ธัญพืช การดื่มน้ำอย่างน้อย 8 แก้วต่อวัน การออกกำลังกายสม่ำเสมอ หรือการใช้ยาเหน็บหรือยาทาภายในที่ช่วยลดอาการอักเสบ ระยะที่ 2 จะเริ่มจากการปรับพฤติกรรม เช่นเดียวกับระยะที่ 1 แต่อาจจะใช้ยา ทั้งรูปแบบใช้เฉพาะที่ หรือยารับประทานร่วมด้วย ระยะที่ 3 กรณีที่ใช้ยาในการรักษาแล้วอาการไม่ดีขึ้น อาจรักษาโดยการใช้ยางรัดการเลเซอร์หรือจี้ไฟฟ้า ระยะที่ 4 รักษาโดยการผ่าตัดโดยจะมีทั้งการผ่าตัดแบบดั้งเดิม การเย็บแขวนริดสีดวง หรือการเลเซอร์ ร้านยาพิเชษเภสัชขอขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ